สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกทุกๆท่านนะครับ พบกับแนวทางหวยลาวนะครับ วันที่ สิบเก้า มกราคม สองห้าหกเจ็ด นะครับผมและนี่คือชุดสรุป สอง ตัวนะครับ ชุดนี้จะมีชุดวินแล้วก็ในส่วนของชุด สอง ตัวนั่นเองนะครับผมผลงานของที่ สิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ ผลที่ออก สองหกหก นะครับ สามตัวบน สองตัวล่าง หนึ่ง สอง ชุดวิน ศูนย์ สาม หก เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง นะครับ มาครบ สาม ตัวบน สอง ตัวล่าง แต่ว่าชุดคัด สอง ตัวนั้นพลาดไปนะครับ เพราะว่าตัวคัดนะครับ หลุดนะครับผมทำให้ชุด สอง ตัวนั้นหลุดไปด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้นะครับ สิบเก้า มกราคม สองห้าหกเจ็ด นะครับชุดวินกับชุด สอง ตัวแล้วก็ตัวคัดนะครับที่นำมาจับชุด สอง ตัวนั้นจะเข้าหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวไปดูกัน สรุปชุด สอง ตัวหวยลาวนะครับ สิบเก้า มกราคม สองห้าหกเจ็ด นะครับชุดวินฝั่งซ้ายมือ หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ สามหกเก้าสอง นะครับตัวเด่นตัวคัดของเราก็คือ สอง รอง หนึ่ง นั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจับมา แปด ชุดด้วยกันนะครับชุด สอง ตัวก็จะใช้ สอง กับ หนึ่ง เป็นตัวจับนะครับจับเอาในชุดวินของเรานี่แหละนะครับผม สองสี่ นะครับ สองสาม สองเจ็ด สองศูนย์ นะครับ หนึ่งสี่ หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์ นะครับผมเดี๋ยวไปลุ้นกัน สองทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับว่าผลนั้นจะออกมาเป็นยังไงนะครับผมและนี่คือชุดสุดท้ายในส่วนของหวยลาวสำหรับงวดนี้นะครับวันศุกร์ที่ สิบเก้า นะครับไปลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงนะครับชอบก็ตามนะครับตัวไหนชนก็ตามนะครับตัวไหนไม่ชอบก็ผ่านนะครับผมจดสถิติอย่างเดียวเนาะนะครับเอาละฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์ให้ด้วยกันแล้วกันนะครับผม เป็นกำลังแรงใจในการนำเสนอแนวทางต่อๆไปนะครับขอให้พี่น้องสมาชิกมีโชคนะครับผมเสี่ยงโชคอย่างมีสติเจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้าสวัสดีครับ